การเจือจางยาให้มีความแรงตามที่กำหนด การเจือจางยาให้มีความแรงตามที่กำหนด เช่น แอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อ เป็นเทคนิคที่ใช้เมื่อจำเป็นต้องเตรียมสารละลายที่ต้องการ จากสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงกว่า เช่น Stock Solution ต่างๆ ตัวอย่างแสดงการเตรียมสารละลาย เบนซาลคอเนียมคลอไรด์ ความแรง 1 ต่อ 2,500 จากสารละลายเบนซาลคอเนียมคลอไรด์เข้มข้น 1% Weight by Volume คำนวณปริมาณของ Stock Solution เบนซาลคอเนียมคลอไรด์ 1% ที่ต้องใช้เมื่อนำมาเจือจางเป็นสารละลาย ความแรงที่ต้องการ 1 ต่อ 2,500 หรือ 0.04% ได้เท่ากับ 2 มิลลิลิตร ตวงสารละลายเบนซาลคอเนียมคลอไรด์เข้มข้น 1% Weight by Volume โดยใช้เครื่องตวงที่เหมาะสม เช่นดูดโดยใช้ปิเปต หรือตวงโดยกระบอกตวงขนาด 10 มิลลิลิตร ใส่สารละลายลงในภาชนะสำหรับเตรียมที่มีขนาดเหมาะสม เช่น บีกเกอร์ คำนวณปริมาตรน้ำกระสายยา ปริมาตรประมาณ 3/4 ของปริมาตรน้ำกระสายในตำรับเท่ากับ 36 มิลลิลิตร ตวงน้ำกระสายยา 36 มิลลิลิตรด้วยกระบอกตวง แล้วเทลงในบีกเกอร์อย่างช้าๆ พร้อมกับใช้แท่งแก้ว คนผสมให้เข้ากัน ปรับปริมาตรในกระบอกตวงขนาด 50 มิลลิลิตร โดยการเติมน้ำกระสายยาจนถึงปริมาตรที่ต้องการ เทสารละลายกลับลงในบีกเกอร์ แล้วคนผสม จากนั้นบรรจุขวด